พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 11 เมษายน 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำวันที่ 11 เมษายน 2563 เลขที่ออก 26388 26388 เลข 4 ตัว 6388 6388 เลข 3 ตัว 388 388 เลข 2 ตัวบน 88 88 เลข 2 ตัวล่าง 27 27 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ 10 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 4851 เลข 3 ตัว 851 เลข 2 ตัวบน 51 เลข 2 ตัวล่าง 46 วันที่ 9 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 4770 เลข 3 ตัว 770 เลข 2 ตัวบน 70 เลข 2 ตัวล่าง 32 วันที่ 8 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 86 81 เลข 3 ตัว 681 เลข 2 ตัวบน 81 เลข 2 ตัวล่าง 65 วันที่ 7 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 3935 3 ตัว 935 เลข 2 ตัวบน 35 เลข 2 ตัวล่าง 16 ครับ